สวัสดีเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมพลพันทิพย์การาดอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ฮะผมก็มางานเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ กับ Mazda สอง โฉมปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เป็นตัวปรับ Minor Change Facelift โดยต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้ครับ แม้มันจะปรับแบบ Facelift แล้วก็ในเรื่องของขุมกำลัง Powertrain ต่างๆ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเราได้มาทดสอบกัน ซึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือเราจะขับจากกรุงเทพครับใจกลางเมืองนะครับ ประดิษฐ์มนูธรรมเนี่ยไปที่สนามทดสอบครับผมที่ฉะเชิงเทราครับ ก็น่าจะได้ทดสอบเจ้า Mazda สอง ตัวใหม่นี้ในสนามแบบ Overcross นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าการทดสอบจะเป็นยังไงบ้างไว้เดี๋ยวจะมาอัปเดตในส่วนของรายละเอียดการทดสอบวันนี้กันครับ
สำหรับรถที่ผมจะได้ขับในวันนี้นะครับ ยาวๆทั้งวันเลย นั่นก็คือตัวเบนซิน หนึ่งจุดสาม SP ที่เป็นรุ่นท็อปของฝั่งเบนซินนะครับ ราคา เจ็ดแสน กว่าบาทครับ และตัวนี้จะเป็นรูปลักษณ์ในส่วนของฝั่งที่เป็นสปอร์ตครับ ก็คือกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำ และก็มีแถบลูกเล่นเพิ่มนะครับ ซึ่งอย่างคันนี้ก็จะเป็นแถบสีแดง ชุดล้อนะครับเบนซินเขาจะให้ล้ออยู่ที่ขอบ สิบห้า นิ้ว แล้วก็จะเป็นสีเทากันเมทัลลิก มีการตัดนะครับตัวกระจกมองข้างเป็นสีดำ แล้วก็คือหลังคาทางด้านบนครับ จะเป็นสีดำ ซึ่งจะเป็นลายเหมือนคล้ายๆแบบพวกลายเคฟลาประมาณนี้ครับ ทางด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีตัวสปอยเลอร์นะครับที่แปะอยู่ทางด้านบนทรังหลัง อันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านของรายละเอียดภายในห้องโดยสารนะครับ ก็มี detail รายละเอียดนิดๆหน่อยๆ อย่างตัวแบบพวกช่องแอร์อะไรพวกนี้ครับผม ก็จะเป็นกรอบแบบสีแดง เป็นลูกเล่นนะครับ ที่สามารถตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็ตรงแผงคอนโซลแอร์ทางด้านบนเนี่ยครับ ก็จะเป็นวัสดุ Alcantara แล้วก็เดินด้าย stitching สีแดงให้ look สปอร์ตนะครับผม รวมไปถึงตัวแผงนี่ชุดประตูด้านข้าง และการตกแต่งวัสดุเบาะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น Alcantara แล้วก็มีลาย dot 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 สีแดงเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะทำให้รับกับตัวการตกแต่งเส้นขอบที่เป็นสีแดงทั้งหมด ให้ look สปอร์ตได้ดีครับผม ครับผมแล้วตอนนี้นะฮะรถที่ผมได้รับ มาเป็นการทดสอบในวันนี้ฮะก็คือตัว Mazda สอง รุ่นท็อปของฝั่งเบนซินก็คือตัว หนึ่งจุดสาม SP นะครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าในเรื่องของการปรับพวก performance การขับเนี่ยมันจะเหมือนโฉมเดิมอยู่แล้วนะครับ เพราะตามที่ได้กล่าวไปว่าคันนี้เป็นตัว facelift เน้นเรื่องของปรับ หน้าตาภายนอกแล้วก็ออปชันภายในนิดหน่อย ซึ่งจุดนี้ผมอาจจะขอไม่พูดซ้ำเพราะเราก็พรีวิวกันไปแล้วใน ช่วงที่มันเปิดตัวนะครับผมอ่ะเราพูด performance กันอีกสักหน่อยแล้วกัน ก็คือ feeling การขับของ Mazda ครับ ผมว่าเขาจะมี character ที่ค่อนข้างชัดเจนกว่ารถเรียกว่า B segment คันอื่นๆ ในตลาดฝั่งญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เราพูดถึงเฉพาะแค่ญี่ปุ่นเท่านั้น อืม ซึ่ง character ของ Mazda เนี่ย ผมชอบมาก ๆ ตั้งแต่สมัยที่ Skyactiv เนี่ยมาใหม่ ๆ ครับผมก็ราวๆ สิบ ปีแล้ว มันให้ feeling แบบ fun to drive ได้ดีนะครับ เรื่องของช่วงล่างที่หนักแน่น แล้วก็พวงมาลัยที่คมตอบสนองได้ดีนะครับ ความหนืดเหมาะสมแล้วก็แบบคืนวงเลี้ยว อ่ะ อันเนี้ยเป็น feel ที่ผมยังชอบกับ character ของ Mazda อยู่ แต่ปัญหาที่หลายคนน่าจะรู้สึกเหมือนกับผมก็คือเรื่องของตัว power train ของเขาที่ไม่ได้มีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรมันเลยนะ ในช่วงประมาณ สิบ ปีนี้ อย่างตัวนี้ก็เป็น Skyactiv G หนึ่งจุดสาม เบนซิน ถ้าเทียบกับการใช้งานโดยทั่ว ๆ ไปของ ผู้ใช้งานใช้รถปกตินะครับผมขับในเมืองอะไรเงี้ยไม่ได้เค้นเล่นรอบกับมันมากเร่งแซงที่ความเร็วสูงเนี่ยมันก็ดีครับให้การขับที่มี feeling กระฉับกระเฉง แต่เมื่อสักครู่นะฮะก็เราขับกันมาช่วงเส้นมอเตอร์เวย์เราก็รู้สึกว่า ช่วง take ความเร็วแบบร้อยกว่าเนี่ยแน่นอนเรี่ยวแรงของพละกำลังมันอาจจะไม่ได้สูงมาก แล้วก็ไม่ใช่เครื่อง big block แต่ก็ยังถือว่า เร่งแซงได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ช่วงความเร็วแบบไม่เกินร้อยสี่ตรงเนี้ยผมว่ายัง ยังโอเคอยู่ อืม ประมาณนี้ครับ เพราะว่า character ของตัวรถมันเล็ก แล้วก็เบาคล่องตัวอะไรพวกนี้ด้วยทำให้เวลาเรื่องของช่องจราจรเนี่ยมันมุดขับได้กระฉับกระเฉง แต่ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดใครแบบอยากขับตึงมือหน่อย ตัวดีเซลก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่า torque เนี่ยมันระดับ สองร้อย กว่านิวตันครับ มารอบต่ำรถเบาอีกโหขับกระฉูดเลยอ่าตัวนั้นจะดีมากๆ เอาเป็นว่าโดยภาพรวมนะครับ ก็คืออยากจะบอกว่าสำหรับใครที่ อยากได้ feeling แบบ fun to drive ในกลุ่มของ B segment Eco Car ประมาณนี้ ผมว่า Mazda ยังให้เรื่อง character ของการขับ การตอบสนองที่ กระฉับกระเฉงการ control อ่ะเรียกเป็นภาพรวมการ control ดีกว่า ที่ถือว่าทำได้ดีอยู่ครับจุดนี้เรียกว่าอาจจะเป็นเบอร์ต้นๆของคลาสนี้แล้วกันนะ แต่อาจจะติดเรื่อง power train นิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมลอง อ่ะเร่งแซงให้ดู จะเห็นได้ว่ามัน <laughs> ต้องเค้นรอบพอสมควรนะครับ ลองปรับสปอร์ต โอเค ไป อ่าเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆขึ้นไหลๆหน่อยครับผม ร้อยกว่า แต่ทรงช่วงล่างของเขาต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะ อืม character การ control กับพวงมาลัยเนี่ยเป็นอะไรที่ ผมยังชื่นชอบชื่นชมในส่วนของ Mazda อยู่ อ่าเนี่ยครับก็ลอยลอยความเร็วสูงได้อยู่นะ อืมขับดีมากครับอ่ะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันก็อย่างที่บอกครับว่า เรื่องของความแรงมันไม่ได้จัดจ้านสำหรับ หนึ่งจุดสาม เบนซิน แต่การเข้าโค้ง handling โอ้โห ดีดีมากจริงๆครับเมื่อกี้นี่ก็แอบ <laughs> เอาเรื่องนะเข้าโค้ง ยกนิดเดียวเติมต่อได้เลยฮะโอ้โห ขับสนุกมากครับ ถึงแล้วนะครับกับศูนย์ทดสอบยานยนต์ เรียกว่า หลายคนครับสื่อทั้งหลายก็เพิ่งได้มาทดสอบกันครั้งแรกเดี๋ยวมาดูการทดสอบในวันนี้กัน ก็เดี๋ยวเราอยู่กันที่ station แรกนะครับ อ่า เราจะเริ่มทดสอบกันแล้วกับ Mazda สอง ซึ่งจะเน้นในเรื่องของ Dynamic ที่ขับสนุกสนานครับจึงได้มาขับในสนามทดสอบของ a t r i c ที่นี้ โดยเดี๋ยวถ้าเราออกจากจุดสตาร์ทนี่นะครับก็จะเริ่มต้นกัน ในส่วนของ slalom ก่อนนะครับผมแล้วค่อยตามไปด้วย Lane Change แล้วก็อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลย Lane Change ครับหกสิบ โอเคครับ ก็จบลงแล้วกับ station แรกเดี๋ยวไปต่อกันในส่วนของ station ที่สองครับ และตอนนี้เราอยู่ใน station ที่สองของสนาม a t r i c นะครับกับ Mazda สอง ในวันนี้ ซึ่ง station ที่สองเนี่ยจะเน้นในเรื่องของ เอ็น วี เอช ก็คือเรื่องของเสียงรบกวนทดสอบนะครับว่าเสียงเนี่ยมันเข้าช่วงล่างประมาณไหนการซับแรงเป็นยังไง แล้วก็ในส่วนของ station การเบรกครับ เพราะจริงๆสนามของ station ที่สองที่เราทดสอบเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ
รอไว้นะครับ
การ brake test นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยว เราจะลอง brake test นะครับอันนี้เฉพาะในส่วนของ
หมายเลขสามวนรอบสองได้เลยนะครับ
dry brake นะครับ ซึ่งเขาจะ limit speed ไว้ที่ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ซึ่งจะได้เฉพาะในส่วนของ dry brake เท่านั้น เพราะว่า ทางทีมงานนะครับจะไม่ให้ทดสอบในส่วนของตัว wet นะครับ โอเคเราเบรกที่ประมาณ แปดสิบ ครับ โอเคจริงเบรกของ Mazda ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับเนี่ย สบายๆเลยไหลได้อีกลึกเลย ส่วนอันนี้น่าจะให้แค่ขับผ่านเฉยๆนะครับ
หมายเลขหนึ่งท่านที่สองเตรียมตัวนะครับหมายเลขหนึ่งท่านที่สอง
อ่าอันนี้ขับผ่านเฉยๆนะครับที่ความเร็ว สี่สิบ
อ่าโอเคเบอร์หนึ่งไม่สลับนะ โอเคถ้าเบอร์สองรอสักครู่นะครับรอสักครู่
แล้วก็ทดสอบในเรื่องของตัว noise นะครับ ไป โอ้ยนี่นี่ ลืมลืมลืม
สี่วนรอบสองได้เลยนะครับ เบอร์สี่ รอบเดียวเหรอครับ
โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้าลูกระนาดเล็กนะครับ จำลอง vibration ที่ความเร็วประมาณ สามสิบ ครับ อ่ะ ตอนนี้ประมาณ สามสิบ เลย
สองมาได้เลยนะครับหมายเลขสอง
ยี่สิบเก้าสามสิบนะครับ ประมาณนี้
หมายเลขสองขอเก็บเก็บเอ่อเขาเรียกว่าอีกรอบหนึ่งนะครับ
ก็ต้องบอกว่า
ที่ไม่ขับไปขับจิมคาน่าเพิ่มได้ไหมครับ
แอบมีอาการตึงตังนิดๆนะครับ
เอ่อไม่ไม่ได้
ตามสไตล์ของ Mazda ของนะครับ ช่วงล่างจะแน่นตึบ แต่ก็แอบตึงๆ ตังๆ อยู่หน่อยครับผม ก็วันนี้กลับมา ถึงที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการทดสอบ Mazda สอง เรียกว่า Facelift Minor Change ใหม่ สองพันยี่สิบสาม ยังเป็นรถที่มี Driving Dynamic ที่ขับได้ดีเหมือนเดิมนะครับ จากการที่ เราได้ไปทดสอบในสนามทดสอบที่ Attrick มายังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็ฝากติดตามที่ Channel พล TripleP นี้ไว้ด้วยครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ